ดื่มชากับสิ่งนี้ ฟิตปังไม่รู้ล้มพละกำลังล้นเหลือแข็งแกร่งตลอดคืน สวัสดีครับคุณอาทุกท่านหนูเมย์เองค่ะหนูได้มีโอกาสพูดคุยและให้คำแนะนำกับคุณผู้ชายวัยกลางคนและวัยสูงอายุหลายท่านในเส้นทางการฟื้นฟูความเป็นชายและหนูก็ได้ค้นพบว่าเคล็ดลับที่ช่วยให้ท่านชายแข็งแรงและกระฉับกระเฉงนั้นบางครั้งไม่ได้อยู่ที่ยาบำรุงหรืออาหารเสริมราคาแพง แต่อยู่ที่การดูแลร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน คุณอาทราบไหมคะว่าในใบชามีสารออกฤทธิ์อันทรงคุณค่ามากมายที่ช่วยชำระล้างร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและสนับสนุนฮอร์โมนเพศชายแต่ถ้าหากนำมาผสมผสานกับวัตถุดิบบางอย่างให้ถูกวิธีประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณสิ่งของที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะที่สามารถช่วยให้คุณอากลับมาแข็งแรงมีเรี่ยวแรงมากขึ้นและฟิตปังได้ในทุกค่ำคืน วันนี้หนูจะมาแบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับชนิดของชาและวิธีผสมผสานกับวัตถุดิบ บอกจากธรรมชาติที่จะช่วยให้คุณอวัยหกสิบสามารถเสริมสร้างพละกำลังเพิ่มความทนทานและรักษาความฟิตได้อย่างยาวนานปลอดภัยอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องพึ่งพายาใดๆคุณอาต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะเพราะเพียงแค่พลาดส่วนเล็กๆไปก็อาจจะพลาดเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยให้คุณอามีสุขภาพดีมีความมั่นใจและมีความสุขในชีวิตคู่มากขึ้นค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักหนูขอถามคุณอาอย่างจริงใจสักนิดนะคะว่าปีนี้คุณอายุเท่าไหร่กันแล้ว และอาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเพื่อให้ช่องของเราได้รู้จักคุณอามากขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะคะแต่ถ้ามีข้อเสนอแนะใดๆเพื่อให้ช่องของเราบริการได้ดียิ่งขึ้นกดเลขสองได้เลยค่ะ เอาล่ะค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกลไกตามธรรมชาติของชากันก่อนนั่นคือการล้างพิษและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตชาไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มที่ช่วยให้จิตใจตื่นตัวแต่ยังเป็นยาสมุนไพรตามธรรมชาติที่ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพชายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในใบชาแต่ละใบอุดมไปด้วยสารประกอบชีวภาพอันทรงคุณค่าเช่นโพลีฟีนอลฟลาโวนอยด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอพิกัลโลคาเทชินกัลเลต ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถทำความสะอาดหลอดเลือดลดคอเลสเตอรอลและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆรวมถึงจุดซ่อนเร้นของท่านชายด้วยเมื่อหลอดเลือดสะอาดการไหลเวียนคงที่ ร่างกายก็จะดูดซึมออกซิเจนได้ดีขึ้นหัวใจสูบฉีดเลือดได้แรงขึ้นและจากนั้นความสามารถในการตอบสนองของคุณอาก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นชี้ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ท่านชายวัยหกสิบมีสมรรถภาพลดลงคือระบบไหลเวียนโลหิตที่ได้ประสิทธิภาพทำให้เลือดไหลเวียนไปยังอวัยวะเพศได้ไม่ดีนำไปสู่ภาวะแข็งตัวยากอ่อนตัวเร็วหรือความรู้สึกทางเพศลดลงชาซึ่งมีความสามารถในการขยายหลอดเลือดขับสารพิษและต้านอนุมูลอิสระในระดับเซลล์จึงเป็นกุญแจสำคัญจากธรรมชาติที่ช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน ไม่เพียงเท่านั้นสารออกฤทธิ์ในชายังมีความสามารถในการลดความเครียดและปรับสมดุลฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนช่วยให้ร่างกายมีภาวะสมดุลของฮอร์โมนเพศชายเมื่อจิตใจผ่อนคลายฮอร์โมนคงที่เทสโทสเตอโรนก็จะถูกผลิตออกมาอย่างสม่ำเสมอนี่คือปัจจัยพื้นฐานของพละกำลังและความเป็นชายและที่น่าสนใจอีกอย่างคือเมื่อคุณอา ดื่มชาเป็นประจำตับและไตจะได้รับการชำระล้างสารพิษจะถูกขับออกทางปัสสาวะและเหงื่อทำให้อวัยวะภายในทำงานเบาลงเลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น ซึ่งเลือดลมนี้เองคือปัจจัยหลักของสุขภาพทางเพศคนโบราณกล่าวไว้ว่าเมื่อลมปราณเดินเลือดลมก็เดินพลังหยางจะก่อเกิดเองเมื่อเลือดไหลเวียนอย่างแข็งขันความสามารถในการแข็งตัวก็จะคงทนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยธรรมชาติอย่างไรก็ตามไม่ใช่ชาทุกชนิดจะดีและไม่ใช่ว่ายิ่งดื่มมากจะยิ่งได้ผล หากใช้อย่างไม่ถูกวิธีเช่นดื่มตอนท้องว่างดื่มชาที่เข้มเกินไปหรือดื่มตอนกลางคืนก่อนนอนชาอาจทำให้ระบบย่อยอาหารปั่นป่วนนอนไม่หลับหรือลดการดูดซึมสารอาหารทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าซึ่งจะส่งผลตรงกันข้าม ดังนั้นเคล็ดลับอยู่ที่การเลือกและผสมผสานชาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลสำหรับท่านชายวัยหกสิบร่างกายจะเริ่มมีการเผาผลาญที่ลดลงจึงควรเน้นชาที่มีฤทธิ์เย็นช่วยระบายและส่งเสริมกา ไรไหลเวียนโลหิตโดยไม่ทำให้ร่างกายขาดน้ำ และเมื่อผสมกับวัตถุดิบที่มีฤทธิ์อุ่นอย่างขิงอบเชยน้ำผึ้งหรือโสมประสิทธิภาพในการเสริมสร้างสมรรถภาพก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเพียงแค่ชาที่ถูกวิธีหนึ่งแก้วต่อวันร่างกายก็จะได้รับการชำระล้างหลอดเลือดจะถูกกระตุ้นและพละกำลังตามธรรมชาติจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องสิ้นเปลือง เพียงแค่เข้าใจกลไกของชาอย่างถ่องแท้คุณอาก็สามารถรักษาสุขภาพความกระฉับกระเฉงและความฟิตที่มั่นคงได้ตลอดทั้งคืน สูตรที่หนึ่งชาเขียวกับขิงสดปลุกไฟความเป็นชาย ชาเขียวและขิงวัตถุดิบสองอย่างที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกันดีในครัวแต่เมื่อนำมาผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมกลับกลายเป็นยาทิพย์จากธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเพิ่มพละกำลังและปลุกความเป็นชายให้ตื่นขึ้นอย่างปลอดภัยและยั่งยืน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกลไกของแต่ละส่วนประกอบกันก่อนชาเขียวมีสารคาเทชินโพลีฟีน อลและคาเฟอีนธรรมชาติซึ่งช่วยลดไขมันในเลือดเพิ่มการไหลเวียนและทำให้หลอดเลือดฝอยบริเวณอวัยวะเพศขยายตัวส่งผลให้ความสามารถในการแข็งตัวและความทนทานขณะมีเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้นไม่เพียงเท่านั้นชาเขียวยังช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีและช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งหัวใจก็คือเครื่องยนต์หลักของทุกกิจกรรมทางเพศ ส่วนขิงสดนั้นในทางการแพทย์แผนตะวันออกถือเป็นยาที่ช่วยจุดไฟพลังหยางมีสรรพคุณในการทำให้ร่างกายอบอุ่นเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายและเพิ่มความต้องการทางเพศในขิงมีสารจินเจอรอลและโชกาโอซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยกระตุ้นการขยายตัวของหลอดเลือดส่วนปลายและในขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติ เมื่อนำมารวมกับชาเขียวจึงเปรียบเสมือนเปลวไฟที่ปลุกแหล่งพลังงานที่หลับไหลอยู่ภายในร่างกายของผู้ชายให้ตื่นขึ้น คุณผู้ชายหลายท่า หาหลังอายุ ห้าสิบห้า ปีจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเช่นแข็งตัวยากความต้องการลดลงเหนื่อยง่ายมือเท้าเย็นทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนโลหิตที่ลดลงและการผลิตความร้อนภายในร่างกายที่น้อยลงการผสมผสานระหว่างชาเขียวที่มีฤทธิ์เย็นกับขิงที่มีฤทธิ์อุ่นจึงเป็นความสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างหยินและหยาง ชาเขียวช่วยชำระล้างทำความสะอาดหลอดเลือดในขณะที่ขิงช่วยกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนทั้งสองอย่างส่งเสริมซึ่งกันและกันช่วยให้เลือดไปเลี้ยงในจุดที่ควรไปได้อย่างแข็งแรงและสม่ำเสมอชาขิงอุ่นๆสักแก้วในตอนเช้าสามารถปลุกระบบไหลเวียนโลหิตให้ตื่นตัวทำให้หัวใจเต้นอย่างมั่นคงร่างกายค่อยๆอุ่นขึ้นและฮอร์โมนเพศชายถูกกระตุ้นให้หลั่งออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อดื่มอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์หลายคนจะสังเกตเห็นว่าอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียลดลงอย่างชัดเจนร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นผิวพรรณ ดูสดใสขึ้นและที่สำคัญคือสมรรถภาพในยามค่ำคืนกลับมาแข็งแกร่งและทนทานขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาบำรุงใดๆวิธีชงก็ง่ายมากเตรียมใบชาเขียวอบแห้งหนึ่งช้อนชาหรือใบชาสด สองถึงสาม ใบพร้อมกับขิงสดฝานบาง สามถึงสี่ แผ่นนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ในกาน้ำชาเทน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศาเซลเซียสลงไปแช่ทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด นาทีอาจจะเติมน้ำผึ้งแท้เล็กน้อยเพื่อลดรสฝาดและเพิ่มพลังงานดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วโดยเวลาที่ดีที่สุดคือตอนเช้าหรือหลังอาหารกลางวันไม่ควรดื่มตอนท้องว่างและควรหลีกเลี่ยงในตอนเย็นเพื่อป้องกันอาการนอนไม่หลับจากคาเฟอีน ขณะดื่มควรจิบทีละน้อยสัมผัสรสฝาดอ่อนๆของชาที่ผสมผสานกับรสเผ็ดร้อนของขิงความอุ่นจะค่อยๆแผ่ซ่านจากลำโครงสู่ทรวงอกและทั่วร่างกายช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวหัวใจเต้นเป็นจังหวะหายใจลึกและสม่ำเสมอขึ้นนั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังถูกปลุกให้ตื่นและสมรรถภาพกำลังถูกกระตุ้น นอกจากประโยชน์ด้านสมรรถภาพทางเพศแล้วชาเขียวขิงยัง มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสำหรับชายวัย หกสิบ ปีเช่นลดการอักเสบช่วยย่อยอาหารโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เบื่ออาหารหรือท้องอืดง่ายควบคุมความดันโลหิตลดระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดล้างพิษตับลดเอนไซม์ตับทำให้ผิวพรรณสดใสลดความเหนื่อยล้าเพิ่มภูมิต้านทานและป้องกันหวัดในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง อาจกล่าวได้ว่าการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยชาขิงหนึ่งแก้วเปรียบเสมือนพิธีกรรมการฟื้นฟูพลังงานให้กับร่างกายของท่านชายไม่เพียงแต่ช่วยให้รู้สึกสดชื่นแข็งแรงแต่ยังช่วยจุดไฟความเป็นชายที่หลายคนคิดว่ามอดดับไปตามกาลเวลาแล้ว อย่างไรก็ตามหากคุณเป็นคนธาตุร้อนหรือมีโรคกระเพาะควรใช้ขิงในปริมาณที่พอเหมาะไม่เผ็ดจนเกินไปและที่สำคัญที่สุดคือต้องรักษาวินัยในการดื่มอย่างสม่ำเสมอชาขิงเพียงแก้วเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในไม่กี่วันแต่หลังจาก สามถึงสี่ สัปดาห์ร่างกายจะเริ่มปรับตัวการไหลเวียนโลหิตจะ ดีขึ้นเลือดลมจะแข็งแรงขึ้นและพละกำลังจะฟื้นคืนมาอย่างเห็นได้ชัดร่างกายของชายวัย หกสิบ ปียังมีพลังงานแฝงอยู่มากมายเพียงแต่ต้องการกุญแจเพื่อปลุกมันขึ้นมาและชาเขียวกับขิงสดก็คือกุญแจจากธรรมชาติที่ปลอดภัยราคาถูกและได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ช่วยให้คุณกลับมามีพลังความเป็นชายและความมั่นใจในทุกค่ำคืนแห่งรัก สูตรที่สองชาโสมบำรุงลมปราณและเลือดเพิ่มความทนทาน โสมดูซีใบทีดีเอ็นในฐานะราชาแห่งสมุนไพรสำหรับท่านชายมาอย่างยาวนานเป็นยาอันล้ำค่าในตำรับการแพทย์แผนตะวันออกที่ใช้ในการบำรุงลมปราณชี่เสริมสร้างสมรรถภาพเพิ่มความทนทานและฟื้นฟูพละกำลังเมื่อนำมาผสมผสานกับชาโสมไม่เพียงแต่ช่วยให้จิตใจแจ่มใสแต่ยังบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตทั้งหมดเพิ่มฮอร์โมนเพศชายและปรับปรุงความอดทนและความยืดหยุ่นในทุกๆลีลารัก ในร่างกายของผู้ชายลมปราณและเลือดคือสองปัจจัยพื้นฐานของพละกำลังเมื่อลมปราณเต็มเปี่ยม เลือดเพียงพอ ร่างกายก็จะแข็งแรง จิตใจกระชุ่มกระชวย และความต้องการทางเพศก็จะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ แต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีกระบวนการผลิตเทสโทสเตอโรนจะลดลง ลมปราณและเลือดจะอ่อนแอลง กล้ามเนื้อจะอ่อนแรง และหลอดเลือดจะตีบแคบทำให้ความทนทานลดลง การแข็งตัวไม่เต็มที่ และจิตใจเหนื่อยล้าง่าย โสมซึ่งมีสารจินเซโนไซด์ในปริมาณสูงมีความสามารถในการกระตุ้นต่อมใต้สมองและไฮโปทาลามัสช่วยให้ร่างกายเพิ่มการหลั่งเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติพร้อมทั้งเพิ่มความสามารถในการลำเลียงออกซิเจนในเลือดจึงช่วยปรับปรุงความแข็งแรงและความทนทานของร่างกายชายได้อย่างมีนัยสำคัญไม่เพียงเท่านั้นจินเซโนไซด์ยังช่วยขยายหลอดเลือดบริเวณอวัยวะเพศเพิ่มความสามารถในการแข็งตัวและยืดระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์กลไกการทำงานของมันคล้ายกับสารออกฤทธิ์ในยาเสริมสมรรถภาพทางเพศแต่เป็นไปตามธรรมชาติและปลอดภัยไม่ทำให้ความดันโลหิต อูง ปวดศีรษะหรือเกิดการเสพติด เมื่อผสมโสมกับชาโดยเฉพาะชาเขียวหรือชาดำอ่อนๆประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างมากชาช่วยชำระล้างหลอดเลือดส่วนโสมช่วยเสริมพลังงานและสารอาหารสร้างความสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างการชำระล้างและการบำรุงร่างกายจะได้รับการทำความสะอาดพร้อมๆกับการเติมพลังชีวิตช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งร่างกายแข็งแรงพลังอย่างเข้มแข็งและพละกำลังเปี่ยมล้น วิธีชงชาโสมก็ง่ายมากเตรียมโสมแห้ง สองถึงสาม แผ่นหรือผงโสมหนึ่งช้อนชาพร้อมกับชาเขียวหรือชาดำหนึ่งช้อนชานำส่วนผสมทั้งหมดใส่ในกระแช่ด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีอาจเติมน้ำผึ้งแท้เล็กน้อยหากต้องการรสชาติที่นุ่มนวลขึ้นและเพิ่มพลังงานควรดื่มขณะยังอุ่นๆโดยเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเช้าหรือบ่ายต้นๆเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทันทีหลังจากดื่มคุณอาจจะรู้สึกว่าร่างกายค่อยๆอุ่นขึ้นสมองปลอดโปร่งหายใจลึกและสม่ำเสมอความรู้สึกเบาสบาย จะแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายนั่นคือช่วงเวลาที่เลือดลมเริ่มไหลเวียนอย่างแข็งขันและพลังงานในร่างกายถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเมื่อดื่มอย่างสม่ำเสมอ สองถึงสาม สัปดาห์ร่างกายจะรู้สึกแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงการนอนหลับจะดีขึ้นจิตใจจะกระปรี้กระเปร่าความต้องการทางเพศจะกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติและความทนทานขณะมีเพศสัมพันธ์ก็จะยาวนานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในทางการแพทย์แผนตะวันออกโสมถือเป็นยาบำรุงลมปราณดั้งเดิมต้าปู่หยวนชี่ซึ่งหมายถึงการฟื้นฟูความแข็งแกร่งจากรากฐานตั้งแต่ไตหัวใจต่อไปจนถึงหลอดเลือดซึ่งสมรรถภาพทางเพศชายนั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับพลังของไตเมื่อไตแข็งแรงเลือดลมไหลเวียนดีพลังหยางก็จะแสดงอานุภาพได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นชาโสมจึงไม่ได้ให้ผลเพียงชั่วคราวแต่ยังช่วยฟื้นฟูพลังงานของเพศชายในระยะยาวชะลอความชราและรักษาสมรรถภาพให้คงทน จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือโสมยังช่วยเพิ่มความอดทนทั้งทางระ ร่างกายและจิตใจคุณผู้ชายที่มักจะเหนื่อยล้าเครียดนอนไม่หลับหรือทำงานใช้สมองมากเมื่อดื่มชาโสมจะรู้สึกว่าจิตใจแจ่มใสขึ้นหัวใจเต้นอย่างมั่นคงขึ้นและความทนทานของกล้ามเนื้อดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งสิ่งนี้เองที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคู่ทางอ้อมเพราะพละกำลังไม่ได้มาจากร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากความกระตือรือร้นทางจิตใจด้วย นอกจากนี้โสมยังช่วยลดความเหนื่อยล้าหลังมีเพศสัมพันธ์และช่วยให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นหลายคนในวัย หกสิบ มักจะบ่นว่าหลังเสร็จกิจแล้วจะหมดแรงนั่นเป็นเพราะเลือดลมไม่เพียงพอและพลังงานที่เสียไปไม่ได้รับการชดเชยชาโสมจะช่วยเติมเต็มพลังงานส่วนนี้ทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วหลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้าที่ยาวนานและรักษาความรู้สึกสดชื่นแม้กระทั่งหลังจากการใกล้ชิด อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังเล็กน้อยแม้โสมจะมีคุณค่าแต่ก็ไม่ควรใช้ในปริมาณที่มากเกินไปผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนอนไม่หลับหรือ อามีแค่ไม่ควรดื่มในตอนกลางคืนสำหรับคนสุขภาพดีควรใช้โสมแห้งเพียง สามถึงสี่ แผ่นต่อวันก็เพียงพอและที่สำคัญควรเลือกโสมที่มีคุณภาพสูงมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนหลีกเลี่ยงชนิดที่เคลือบสารเคมีหรือโสมปลอมเพราะอาจเป็นอันตรายต่อตับและไตได้ เมื่อใช้อย่างถูกวิธีชาโสมจะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ยอดเยี่ยมของชายวัยหกสิบช่วยทั้งชำระล้างร่างกายบำรุงเลือดลมเพิ่มพลังจากภายในและยืดอายุความเป็นชายเพียงแค่ดื่มอย่างสม่ำเสมอทุกวันควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเบาๆและนอนหลับให้เพียงพอร่างกายจะค่อยๆกลับมามีความยืดหยุ่นความมั่นใจและความฟิตที่สมบูรณ์เหมือนวัยหนุ่มชาโสมไม่ได้เป็นเพียงชาหนึ่งแก้วแต่เป็นพิธีกรรมแห่งการฟื้นฟูความเป็นชายช่วยให้ทุกเช้าเต็มไปด้วยพลังงานและทุกค่ำคืนมั่นคงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สูตรที่สามชาน้ำผึ้งและอบเชยเพิ่มพละกำลังให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ชาเมื่อผสมกับหนอ พำผึ้งและอบเชยไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่หอมอร่อยแต่ยังเป็นตำรับยาธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มพละกำลังปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านชายวัยหกสิบที่เลือดลมเริ่มอ่อนแออุณหภูมิร่างกายลดลงและพละกำลังไม่สมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน น้ำผึ้งได้รับการขนานนามว่าเป็นยาวิเศษสีทองจากธรรมชาติในน้ำผึ้งมีสารอาหารมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบชนิดรวมถึงเอนไซม์กรดอะมิโนวิตามิน บี สังกะสีและแร่ธาตุที่จำเป็นซึ่งช่วยบำรุงร่างกายหล่อเลี้ยงต่อมเพศและเพิ่มการผลิตเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติเมื่อเทสโทสเตอโรนอยู่ในระดับที่คงที่สมรรถภาพทางเพศชายจะดีขึ้นอย่างชัดเจนความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นการแข็งตัวทนทานขึ้นระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ยาวนานขึ้นและจิตใจจะสดชื่นขึ้นไม่เพียงเท่านั้นน้ำผึ้งยังมีสรรพคุณบำรุงไตบำรุงปอดและผ่อนคลายระบบประสาทชั่ว ย่อให้นอนหลับได้ลึกขึ้นซึ่งการนอนหลับ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเพศได้อย่างสม่ำเสมอ ชายสูงวัยมักประสบปัญหานอนไม่หลับวิตกกังวลและเหนื่อยล้าซึ่งทำให้เทสโทสเตอโรนลดลงอย่างรวดเร็วชาน้ำผึ้งอุ่นๆหนึ่งแก้วในตอนเช้าหรือก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจะช่วยเพิ่มพลังงานในตอนกลางวันและผ่อนคลายระบบประสาทในตอนกลางคืนทำให้รู้สึกเบาสบายและแข็งแรง เมื่อผสมกับอบเชยประสิทธิภาพในการเพิ่มพละกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ในทางการแพทย์แผนตะวันออกอบเชยเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงธาตุไฟซึ่งหมายถึงการทำให้ร่างกายอบอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและเพิ่มพลังเลือดลมสารออกฤทธิ์ซินนามาลดีไฮด์และยูจีนอล ในอบเชยช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณอวัยวะเพศทำให้การแข็งตัวและความทนทานดีขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้อบเชยยังช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมของเซลล์และป้องกันการลดลงของสมรรถภาพตามวัย การผสมผสานระหว่างน้ำผึ้งรสหวานละ มุนและอบเชยรสเผ็ดอุ่นสร้างความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างหยินและหยางน้ำผึ้งช่วยบำรุงหยิน หล่อเลี้ยงร่างกายจากภายในทำให้สารจำเป็นจริงและเลือดสมบูรณ์ส่วนอบเชยช่วยบำรุงหยางกระตุ้นพลังงานทำให้เลือดลมไหลเวียนอย่างแข็งขันเมื่อส่วนผสมทั้งสองนี้โฮเคียนกันในถ้วยชาร่างกายไม่เพียงแต่อบอุ่นจากภายในแต่ยังปลุกแหล่งพลังงานที่ซ่อนอยู่ของท่านชายให้ตื่นขึ้น วิธีชงก็ง่ายและได้ผลดีมากเตรียมชาดำหรือชาเขียวอ่อนหนึ่งช้อนชาผงอบเชยเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาหรืออบเชยแท่งเล็กหนึ่งแท่งและน้ำผึ้งแท้หนึ่งช้อนชาชงชากับอบเชยด้วยน้ำร้อนประมาณเจ็ดนาทีกรองกากออกแล้วปล่อยให้อุณหภูมิลดลงเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสแล้วจึงใส่น้ำผึ้งลงไปหลีกเลี่ยงน้ำที่ร้อนเกินไปเพราะจะทำลายเอนไซม์ในน้ำผึ้งคนให้เข้ากันและดื่มขณะยังอุ่นควรดื่มในตอนเช้าเพื่อกระตุ้นพลังงานหรือก่อนนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเลือดลมไหลเวียนดีนอนหลับลึกและสบายขึ้นหากดื่มอย่างสม่ำเสมอ สองถึงสาม สัปดาห์จะรู้สึก ใกล้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน มือเท้าจะเย็นน้อยลงความทนทานเพิ่มขึ้นความต้องการทางเพศจะค่อยๆกลับมาและสมรรถภาพจะคงที่มากขึ้นชาน้ำผึ้งอบเชยยังช่วยล้างพิษตับปรับปรุงระบบย่อยอาหารและลดไขมันในเลือดเหมาะสำหรับชายสูงวัยที่มักจะมีอาการตับอ่อนแอท้องโตความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานเมื่อเลือดสะอาดตับแข็งแรงฮอร์โมนเพศชายก็จะถูกผลิตได้สะดวกขึ้นร่างกายจะยืดหยุ่นและเต็มไปด้วยพลังงานจุดสำคัญอีกประการหนึ่งคืออบเชยมีความสามารถในการเพิ่มอุณหภูมิร่างกายทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะอบอุ่นเลือดลมไหลเวียนอย่างแข็งขันสำหรับคุณอวัยหกสิบที่มักจะมีอาการหนาวในปวดหลังปวดเข่าและสมรรถภาพทางเพศอ่อนแอเนื่องจากพลังหยางพร่องอบเชยจึงเป็นยาที่ช่วยจุดไฟและฟื้นฟูพละกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อผสมกับน้ำผึ้งอบเชยจะไม่เผ็ดเกินไปและดื่มง่ายขึ้นทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายตัวหลายคนคิดว่าการดื่มชาเป๊ะ นะเพียงเพื่อความผ่อนคลายแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการบำรุงสุขภาพที่ลึกซึ้งเมื่อดื่มชาที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมร่างกายจะปรับสมดุลฮอร์โมนฟื้นฟูเลือดลมและสร้างพลังงานทางเพศขึ้นใหม่ตามธรรมชาติชาน้ำผึ้งอบเชยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องใช้อาหารเสริมเพียงแค่วัตถุดิบจากธรรมชาติร่างกายก็สามารถฟื้นฟูพละกำลังจากภายในได้ชาแก้วนี้ในทุกเช้าไม่เพียงแต่ช่วยให้ท้องอุ่นสดชื่นและแข็งแรงแต่ยังเป็นพิธีกรรมการเริ่มต้นพลังงานของความเป็นชายความรู้สึกอุ่นที่แผ่ซ่านจากอกลงสู่ท้องแล้วกระจายไปทั่วร่างกายทำให้จิตใจสบายกล้ามเนื้อคลายตัวและหลอดเลือดไหลเวียนดีนั่นคือพื้นฐานของความสมบูรณ์และสมรรถภาพของท่านชายข้อควรระวังเล็กน้อยผู้ป่วยเบาหวานควรเลือกใช้น้ำผึ้งป่าแท้ที่ไม่ผสมน้ำตาลผู้ที่มีความดันโลหิตสูงควรใช้อบเชยในปริมาณที่พอเหมาะประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาต่อครั้งนอกจากนี้ไม่ควรดื่มตอน อ่องว่างเพราะอบเชยมีฤทธิ์ร้อนอาจทำให้แสบท้องได้เพียงแค่มีความสม่ำเสมอในทุกๆวันชาน้ำผึ้งและอบเชยจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นจากภายในแข็งแรงจากรากฐานและสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจนี่คือเครื่องดื่มฟื้นฟูความเป็นชายตามธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับคุณอวัยหกสิบช่วยรักษาสมรรถภาพเพิ่มพละกำลังและปลุกความมั่ ณใจให้ยั่งยืนในทุกช่วงเวลาแห่งความรักสูตรที่สี่ชาดำกับมะนาวและน้ำผึ้งเพิ่มเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติชาดำเมื่อชงกับมะนาวและน้ำผึ้งไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มแก้กระหายแต่ยังเป็นสูตรธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนเพิ่มความกระชุ่มกระชวยและรักษาสมรรถภาพของชายวัยกลางคนการผสมผสานนี้ช่วยทั้งชำระล้างเสริมพลังงานและปรับสมดุลฮอร์โมนซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายของท่านชายวัยหกสิบต้องการอย่างยิ่งชาดำเป็นชาที่ผ่านกระบวนการหมักทำให้มีสารทีเอฟลาวินทีอารูบิจินและคาเฟอีนธรรมชาติในปริมาณสูงสารเอ เหล่านี้มีความสามารถในการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและปรับปรุงการตอบสนองของร่างกายในระหว่างที่มีความรู้สึกทางเพศแตกต่างจากชาเขียวที่เน้นการชำระล้างชาดำมีสรรพคุณในการเพิ่มความทนทานเพิ่มความตื่นตัวและช่วยควบคุมความดันโลหิตจึงเหมาะสำหรับท่านชายที่ต้องการเพิ่มพลังงานและความยืด ได้อยู่ในชีวิตประจำวันรวมถึงในชีวิตบนเตียงคาเฟอีนในชาดำในปริมาณที่พอเหมาะช่วยให้หัวใจเต้นแรงและสม่ำเสมอขึ้นผลักดันเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเช่นมือเท้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะเพศเมื่อเลือดไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอความสามารถในการแข็งตัวจะดีขึ้นอย่างชัดเจนความรู้สึกทางเพศจะมาเร็วขึ้นและระยะเวลาในการคงอยู่ก็จะนานขึ้นไม่เพียงเท่านั้นชาดำยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยปกป้องเซลล์ไลดิกในอัณฑะซึ่งเป็นแหล่งผลิตเทสโทสเตอโรนจึงช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายตามธรรมชาติเมื่อ เอาผสมกับมะนาวสดประสิทธิภาพของชาดำจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่ามะนาวมีวิตามินซีโพแทสเซียมแมกนีเซียมและฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีความสามารถในการลดความเครียดจากออกซิเดชันป้องกันการลดลงของเทสโทสเตอโรนที่เกิดจากความเครียดและวัยความเครียดคือศัตรูตัวฉกาจของสมรรถภาพชายเพราะเมื่อร่างกายเครียดเป็นเวล หานานฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงขึ้น ซึ่งจะไปลดเทสโทสเตอโรนและทำให้ความต้องการทางเพศลดลงอย่างรวดเร็วมะนาวด้วยรสชาติที่สดชื่นและสรรพคุณในการล้างพิษตับจะช่วยลดคอร์ติซอลและปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้เทสโทสเตอโรนถูกผลิตอย่างสม่ำเสมอการผสมผสานระหว่างชาดำและมะนาวสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบชาดำกระตุ้นการไหลเวียนเพิ่มพลังงานมะนาวชำระล้างลดความเครียดปรับสมดุลฮอร์โมนแต่เพื่อให้สูตรนี้สมบูรณ์แบบน้ำผึ้งคือตัวเชื่อมทองคำน้ำผึ้งไม่เพียงแต่ให้รสหวานละมุนแต่ยังมีโบรอนซึ่งเป็นแร่ธาตุหายากที่มีความสามารถในการกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนและเพิ่มความไวต่อการสัมผัสของอวัยวะเพศนอกจากนี้น้ำผึ้งยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้พลังงานอย่างรวดเร็วโดยไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มจากงานวิจัยบางชิ้นพบว่าผู้ที่บริโภคน้ำผึ้งเป็นประจำมีระดับเทสโทสเตอโรนและคุณภาพของอสุจิที่ดีกว่าผู้ที่ไม่บริโภคเมื่อผสมกับชาดำและมะนาวเนาะ พำผึ้งยังช่วยลดรสฝาดของชาลดความเป็นกรดของมะนาวสร้างรสชาติที่หอมสดชื่นดื่มง่ายและเปี่ยมด้วยคุณค่าทางโภชนาการวิธีชงก็ง่ายและมีความพิถีพิถันเตรียมชาดำหนึ่งช้อนชามะนาวสดเศษหนึ่งส่วนสองลูกและน้ำผึ้งแท้หนึ่งช้อนชาชงชาดำด้วยน้ำร้อนประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีทิ้งไว้ให้เย็นลงเหลือประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียสบีบมะนาวลงไปคนให้เข้ากันแล้วจึงใส่น้ำผึ้งเป็นลำดับสุดท้ายเพื่อรักษาเสริมซามและสารอาหารไว้ครบถ้วนควรดื่มขณะยังอุ่นๆโดยเวลาที่ดีที่สุดคือตอนเช้าหรือหลังอาหารกลางวันขณะดื่มควรจิบช้าๆเพื่อสัมผัสรสฝาดอ่อนๆของชาที่ผสมกับกลิ่นหอ มดสดชื่นของมะนาวและรสหวานอุ่นของน้ำผึ้งความรู้สึกอุ่นที่ค่อยๆแผ่ลงสู่หน้าอกและท้องจะช่วยให้จิตใจตื่นตัวร่างกายอุ่นขึ้นหลอดเลือดขยายตัวหายใจลึกและสม่ำเสมอนั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังถูกกระตุ้นเทสโทสเตอโรนเริ่มถูกปลดปล่อยและพลังของความเป็นชายกำลังกลับคืนมาหากรักษานิสัยการดื่มชาดำน้ำผึ้งมะนะ วาวอทุกวันเพียงไม่กี่สัปดาห์คุณอาจจะรู้สึกได้ว่านอนหลับลึกขึ้นจิตใจสดชื่นขึ้นความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและร่างกายจะยืดหยุ่นและมีพลังมากขึ้นนอกจากนี้ส่วนผสมนี้ยังช่วยลดไขมันหน้าท้อง ปรับปรุงระบบย่อยอาหารและเพิ่มภูมิคุ้มกันเพราะเมื่อตับไตและลำไส้ทำงานได้ดีร่างกายโดยรวมจะแข็งแรงและฮอร์โมนเพศก็จะถูกควบคุมอย่างมีเสถียรภาพประโยชน์อีกอย่างที่คนไม่ค่อยสังเกตคือมะนาวและน้ำผึ้งยังช่วยทำความสะอาดเลือดและตับขจัดสารพิษที่สะสมจากเบียร์สุรา ยาหรืออาหารเป็นเวลานานเมื่อตับแข็งแรงเลือดสะอาดฮอร์โมนก็จะทำงานได้ดีขึ้นสมรรถภาพทางเพศก็จะดีขึ้นตามธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งยาอย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดควรระวังข้อควรจำเล็กน้อยไม่ควรดื่มตอนท้องว่างเพราะมะนาวมีความเป็นกรดอาจทำให้แสบท้องได้ไม่ควรใช้น้ำที่ร้อนเกิน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเมื่อเติมน้ำผึ้งเพราะความร้อนสูงจะทำลายเอนไซม์ที นามีค่าในน้ำผึ้งผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำหรือกระเพาะอาหารอ่อนแอควรชงชาให้จางลงและดื่มหลังอาหารชาดำมะนาวน้ำผึ้งเป็นเคล็ดลับที่ทั้งง่ายและมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ในการรักษาสมรรถภาพชายวัยกลางคนไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงยืดหยุ่นแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อระบบฮอร์โมนและระบบประสาททำให้รู้สึกกระตือรือร้นมั่นใจและทนทานขึ้นในเรื่องบนเตียงเพียงแค่ชาแก้วนี้ทุกวันร่างกายจะได้รับการชำระล้างฮอร์โมนจะสมดุลจิตใจจะแจ่มใสและพละกำลังจะตื่นตัวนี่คือสูตรธรรมชาติที่ช่วยให้ชายวัยหกสิบรักษาระดับเทสโทสเตอโรนฟื้นฟูสมรรถภาพและคงความเป็นชายที่แข็งแกร่งในทุกสมรภูมิรักข้อควรระวังใครบ้างที่ไม่ควรดื่มชาเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแต่หากดื่มผิดวิธีหรือผสมผสานไม่เหมาะสมก็อาจส่งผลเสียได้ในวัยหกสิบร่างกายจะเริ่มไวต่อคาเฟอีนกรดและสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพมากขึ้น ดังนั้นการดื่มชาในปริมาณที่เหมาะสมและในเอ เวลาที่ถูกต้องจะมีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและปลอดภัยก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าชามีฤทธิ์กระตุ้นอ่อนๆช่วยให้ร่างกายตื่นตัวเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและกระตุ้นระบบประสาทอย่างไรก็ตามหากดื่มมากเกินไปคาเฟอีนในชาอาจทำให้นอนไม่หลับใจสั่นกระสับกระส่ายหรือความดันโลหิตตกเล็กน้อย ดังนั้นควรดื่มชาเพียง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันหลีกเลี่ยงการชงที่เข้มเกินไปหรือดื่มติดต่อกันหลายครั้งในวันเดียวเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเช้าหรือบ่ายต้นๆที่ร่างกายต้องการพลังงานการดื่มชาตอนกลางคืนโดยเฉพาะหลังหนึ่งทุ่มจะ ทำให้ระบบประสาทตื่นตัวนอนหลับยากและเหนื่อยล้าในเช้าวันรุ่งขึ้นประการที่สองควรหลีกเลี่ยงการดื่มชาตอนท้องว่างชาโดยเฉพาะชาเขียวและชาดำมีสารแทนนินสูงซึ่งเป็นโพลีฟีนอลชนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารและทำให้รู้สึกแสบท้องคลื่นไส้หรือปวดบริเวณลิ้นปี่โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่เยื่อบุกระเพาะ พระอาหารอ่อนแอลงการดื่มชาตอนท้องว่างจะทำให้กรดหลั่งมากขึ้น และในระยะยาวอาจนำไปสู่โรคกระเพาะอักเสบหรือกรดไหลย้อนได้เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือหลังอาหาร สามสิบถึงหกสิบ นาที ซึ่งเป็นช่วงที่กระเพาะมีอาหารอยู่แล้วชาจะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นและช่วยเผาผลาญไขมันประการที่สามไม่ควรชงชาเข้มเกินไปชาที่เข้มเกินไปไม่เพียงแต่เพิ่มปริมาณคาเฟอีนแต่ยังทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆได้ยากขึ้นโดยเฉพาะกับผู้ที่กำลังรักษาภาวะโลหิตจางการดื่มชาเข้มหลังอาหารอาจลดการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารทำให้มีอาการ เหนื่อยเนื้อล้าเวียนศีรษะต่อเนื่อง ดังนั้นควรใช้ชาแห้งเพียงหนึ่งช้อนชาต่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ มล แช่ไว้ ห้าถึงเจ็ด นาทีก็เพียงพอสำหรับกลุ่มที่ไม่ควรดื่มหรือควรจำกัดมีบางกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หนึ่ง ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจคาเฟอีนในชาอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยและรู้สึกใจสั่นสำหรับผู้ที่กำลังรักษาความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจการดื่มชาเข้มหรือผสมกับขิงหรือโสมอาจเพิ่มภาระให้กับหัวใจหากยังต้องการดื่มควรดื่มชาจางๆอุ่นๆและหลีกเลี่ยงการเติมขิงหรือโสมสอง ผู้ป่วยเบาหวานสูตรชาบางชนิดเช่นชาน้ำผึ้งชาบเชยมีน้ำตาลธรรมชาติแม้น้ำผึ้งจะมีประโยชน์แต่หากใช้มากเกินไปอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสำหรับผู้ป่วยเบาหวานควรใช้น้ำผึ้งเพียงเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาต่อแก้วหรือใช้หญ้าหวานแทนสาม ผู้ที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนชาดำมะนาวอบเชยขิงล้วนมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะหากผู้ที่มีโรคกระเพาะดื่มเป็นประจำอาจทำให้อาการแสบร้อนกลางอกปวดแสบท้องอืดรุนแรงขึ้นในกรณีนี้ควรเลือกชาสมุนไพรอ่อนๆเช่นชาคาโมไมล์ชาใบบวกหรือชาอาติโชกเพื่อการชำระล้างอย่างอ่อนโยนโดยไม่กระทบกระเพาะสี่ ผู้ที่กำลังใช้ยาแผนปัจจุบันชาอาจทำปฏิกิริยากับยาบางชนิดเช่นยาลดความดันยาต้านการแข็งตัวของเลือดยาโรคหัวใจหรือยาปฏิชีวนะสารออกฤทธิ์ในชาโดยเฉพาะแทนนินอาจลดการดูดซึมยาหรือเพิ่มผลข้างเคียงได้ควรดื่มชาห่างจากเวลารับประทานยาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงห้า ผู้ที่นอนไม่หลับหรือเครียดง่ายคาเฟอีนในชาแม้จะน้อยกว่ากาแฟแต่ก็ยังอาจทำให้ผู้ที่ไวต่อสารนี้มีอาการนอนไม่หลับหรือผ่อนคลายได้ยากสำหรับกลุ่มนี้ควรเลือกชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนเช่นชาคาโมไมล์ชาเปปเปิลหรือชาขิงจางๆข้อควรระวังที่สำคัญอีกอย่างคือหลีกเลี่ยงการดื่มชาทันทีหลังอาหารมื้อที่มีเนื้อสัตว์ไข่หรืออาหารที่มีธาตุเหล็กสูงแทนนินจะจับกับธาตุเหล็กกลายเป็นสารประกอบที่ดูดซึมได้ยากทำให้ร่างกายขาดธาตุเหล็กในระยะยาวควรรออย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีหลังรับประทานอาหารจึงค่อยดื่มนอกจากนี้ไม่คอ วรชงชาด้วยน้ำเดือดจัด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เพราะความร้อนสูงจะทำลายสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์หลายชนิดโดยเฉพาะวิตามินและเอนไซม์ในน้ำผึ้งและมะนาวอุณหภูมิที่เหมาะสมในการชงคือ แปดสิบถึงแปดสิบห้า องศาเซลเซียสสุดท้ายนี้โปรดจำไว้ว่าชาเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาชาสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตปรับสมดุลฮอร์โมนและเพิ่มพละกำลังได้แต่จะได้ผลที ณยั่งยืนก็ต่อเมื่อทำควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับเพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอการดื่มชาหนึ่งแก้วต่อวันเป็นวิธีที่ดีในการรักษาสุขภาพแต่การดื่มอย่างถูกวิธีคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดโดยไม่มีความเสี่ยงสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือกำลังใช้ยาควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มดื่มชาเป็นประจำเมื่อดื่มอย่างถูกต้องชาจะเป็นเพื่อนคู่สุขภาพช่วยให้ชายวัยหกสิบกลับมามีพละกำลังความสดชื่นและสมรรถภาพที่ยั่งยืนแต่หากดื่มผิดวิธีก็อาจกลายเป็นภาระของตับกระเพาะและ หัวใจได้ ดังนั้นโปรดเข้าใจร่างกายของตนเองก่อนเลือกชาที่เหมาะสมนั่นคือวิธีที่ชาญฉลาดในการเพลิดเพลินบำบัดและรักษาความเป็นชายไว้ได้อย่างยาวนานคุณอาจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ชาที่ดูเหมือนจะธรรมดาหากเรารู้จักผสมผสานกับวัตถุดิบที่ถูกต้องเช่นขิงโสมน้ำผึ้งอบเชยมะนาวประสิทธิภาพที่ได้ก็ไม่ได้ไปกว ห้าอาหารเสริมใดๆเลยชาแต่ละแก้วไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มเพื่อความผ่อนคลายแต่ยังเป็นยาจากธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเพิ่มเทสโทสเตอโรนและฟื้นฟูพละกำลังให้ชายวัยกลางคนสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนูอยากจะย้ำอีกครั้งคือสุขภาพและความเป็นชายไม่ได้มาจากยาวิเศษใดๆแต่มาจากการมีความสม่ำเสมอและเข้าใจร่างกายของตนเองอย่างแท้จริงหากคุณรักษานิสัยการดื่มชาอย่างถูกวิธีทานอาหารที่สมดุลนอนหลับให้เพียงพอลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และรักษาสภาพจิตใจให้สบายไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่สมรรถภาพก็จะยังคงแข็งแกร่งและจิตใจก็จะยังคงเปี่ยมด้วยพลังงานขอให้มองการดื่มชาทุกวันเป็นเหมือนพิธีกรรมการดูแลตนเองที่ช่วยทั้งผ่อนคลายจิตใจและช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูพลังงานตามธรรมชาติชาอุ่นๆแต่ละแก้วคือเครื่องเตือนใจเบาๆว่าร่างกายของเราสมควรได้รับการดูแลและบำรุงอย่างถูกวิธีหากคุณอาเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคอ ดิดเห็นแบ่งปันความรู้สึกหรือเคล็ดลับส่วนตัวในการดื่มชาเพื่อให้เราได้เรียนรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้มีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันอย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพราะในวิดีโอถัดไปหนูเมย์จะมาแบ่งปันวิธีธรรมชาติอื่นๆที่ช่วยให้ชายวัยกลางคนรักษาสมรรถภาพปรับปรุงสุขภาพทางเพศและยืดอายุความฟิตของตนเองต่อไปค่ะหนูเชื่อว่าเมื่อเข้าใจและดูแลร่างกายอย่างถูกวิธีผู้ชายทุกคนสามารถกลับไปมีความสมบูรณ์แข็งแกร่งและมั่นใจเหมือนวัยหนุ่มได้อีกครั้งแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ